กลับมาที่ของใหม่ของกีฬาในเมืองไทยครับเมื่อวานนี้ก็เตะกันแล้วนะครับกับฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบแปดทีมนะครับได้ทีมเข้ารอบไปแล้วนะครับปรากฏว่าเป็นเมืองทองที่แซงเอาชนะกระบี่ได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ เป็นการแข่งขันที่สนาม เอส จี Stadium กับรอบแปดทีมสุดท้ายของฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพครับเจอกันระหว่างกิเลนผยอง เอส จี เมืองทองจากฝูงไทยลีกพบกับอินทรีอันดามันกระบี่ เอฟซี จากดิวิชั่นหนึ่งครับ นี่คือประตูของการลุ้นนะครับจังหวะประตูของเมืองทองนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะโต้กลับนะครับของทางกระบี่ที่ยิงขึ้นนำเมืองทองไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เมืองทองนั้นก็พยายามที่จะ สวนเกมบุกนะครับแล้วก็ไหวตีเสมอได้ตลอดถึงนาทีที่ แปดสิบหก จากจังหวะมงบอลเข้าไปของซิสโก้คิมิเนสครับเป็นจังหวะเปิดบอลของจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะเปิดบอลนี่เป็นจังหวะขึ้นนำก่อนของกระบี่นะครับ หนึ่งศูนย์ ครับเป็นจังหวะที่กองหลังของเมืองทองนั้นทำพลาดนะครับจับบอลไม่อยู่แล้วก็เป็นแทงจินี่จิเปายิงให้กระบี่ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ ในช่วงท้ายเกมจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะเปิดบอลจากเจ้าอุ้มเทียทรครับให้กับซิสโก้บงเข้าไปจ่อๆนะครับทำให้เมืองทองตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมต้องต่อเวลาพิเศษออกไปนะครับและต่อเวลาไปนาที เก้าสิบสี่ ก็เป็นจังหวะนี้ที่จ่ายบอลเข้าไปและเป็นคริสติวาครับยิงให้กับเมืองทองขึ้นนำก่อน สองหนึ่ง แต่ว่าอยู่ท้ายครับกองหลังของทางด้านเจ้าถิ่นครับสิทธิสายนั้นถูกไล่ออกจากสนามหลังจากรับใบเหลืองที่สองไปจบเกมเมืองทองชนะไป สองหนึ่ง เข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ ผลการแข่งขันของเมื่อวานนี้เตะกันครบทั้งสี่คู่กับรอบแปดทีมครับได้สี่ทีมเข้าสู่รอบตัดเชือกเป็นที่เรียบร้อยครับการท่าเรือถล่มลำปางไปขาดลอย สี่ต่อหนึ่ง สงขลาชนะศรีสะเกษ สองหนึ่ง เมืองทองชนะกระบี่ สองหนึ่ง และแบงคอกครับเสมอกับบุรีรัมย์ในช่วงเวลาพิเศษครับอย่างสุดมัน สามต่อสาม และเป็นบุรีรัมย์ชนะจุดโทษไปได้ ห้าต่อสี่ นะครับวันนี้ก็จะมีการจับฉลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศกันต่อไปนะครับในช่วงบ่ายนะครับว่าใครนั้นจะเจอกับใครตอนนี้ก็มีทีมตัวแทนจากไทยลีกสองทีมและจากยามาฮ่าลีกวันอีกสองทีมนะครับ